หนึ่ง อัมพาตซีกขวาแสดงว่าส่วนไหนเสีย นี่อะไรนะ ส่วน motor area ใช่ไหมอ้าวต่อไปชาซีกขวาแสดงว่า sensory area ซีกซ้ายเสีย แล้วพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ แสดงว่า sensory speech area เสีย เข้าใจไหมอ่ากี่เป็นต้น ซึ่งส่วนมากการบาดเจ็บตรงทัดดอกไม้มันจะมีผลต่อโซนนี้แหละมักจะโซนนี้แต่ถ้าหงายหลังมักจะโซนนี้แต่ถ้ากระแทกด้านหน้ามักจะโซนนี้เข้าใจนะอ่าเพราะฉะนั้นก็ดูว่าคนไข้มักจะมีอาการอย่างไรนะ อ่ะข้อต่อไปนักเรียนตอบปากเปล่า ครูถามนักเรียนว่าสมมติคนคนนี้คนในภาพเนี่ย ได้ยินเพื่อนถามว่าไปไหนมาอ่ะฟังนะใช้สมองส่วนไหนก่อน อ้าวตอบดิ ได้ยินเพื่อนถามว่าไปไหนมา ต้องใช้ hearing area ก่อนเพื่อนเลย นะแล้วโยงข้อมูลไปที่ cerebrum ใช่ไหม hippocampus ถึงจะได้คิดว่าเอ๊ะรู้เรื่องหรือเปล่านะอ่ะหนึ่งคือคิดตรงนี้ กับอีกตรงนี้ก็เกี่ยวถ้าเอาเฉพาะในภาพนะถ้าเอาเฉพาะในภาพนะจริงๆ hippocampus เกี่ยวด้วยนะเพราะต้องคิดด้วยอ่ะแต่ถ้าเอาเฉพาะในภาพ ได้ยินเพื่อนเนี่ยตรงนี้ แต่เข้าใจไหมว่าเพื่อนถามว่าไปไหนมาเข้าใจใช่ไหมต่อไปใช้สมองส่วนนี้ อ่ะก็เลยตอบเพื่อนไปว่าไปกินข้าวมาสมมติไปตอบว่ากินไปกินข้าวมาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าต้องมีแอคซอนโยงมาที่ตรงนี้ แต่จริงๆละฮิปโปแคมปัสนี่เข้าใจนะอ่ะฟังนะได้ยินเพื่อนถามเข้าใจว่าถามว่าอะไรตอบได้ใช้ตรงนี้ตามลำดับเฉพาะในภาพก่อนนะจริงๆมันเยอะเยอะกว่านี้ แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้ส่วนนี้เสียเอาดู hearing area เสียส่วนเดียว อ้าวตอบว่าไง ถ้า hearing area เสียส่วนเดียวแต่ส่วนอื่นยังดีอยู่ จะได้ยินไหมไม่ได้ยินเพราะนั้นคนคนนี้ก็จะไม่ได้ยินพอไม่ได้ยินก็ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจก็ไม่ตอบ ถ้าไม่เห็นนะไม่เห็นเพื่อนนะเพื่อนอาจจะถามจากด้านหลังอย่างนี้นะอ้าวต่อไป แต่ถ้าส่วนนี้เสียอย่างเดียวเอาดูถ้า motor speech area เสียอย่างเดียวได้ยินไหม ได้ยินเข้าใจไหมเข้าใจแต่ตอบไม่ได้ทั้งที่พยายามจะตอบแต่ตอบไม่ได้ อ้าวต่อไปแต่ถ้าส่วนนี้เสียอย่างเดียว sensory speech area เสียอย่างเดียวได้ยินไหมได้ยิน แต่เข้าใจไหมไม่เข้าใจแต่ตอบได้ไหมตอบได้ก็จะตอบไปคนละเรื่องเช่นได้เคยได้ยินประโยคนี้ไหมไปไหนมาแล้วไปตอบสามวาสองศอกเงี้ยเป็นต้น ข้อสอบอาจจะโยงไปที่สำนวนไทยก็ได้นะเช่นคนที่บอกว่าไปไหนมาตอบสามวาสองศอกส่วนไหนของสมองเสีย นะเขาพยายามจะโยงเชื่อมโยงวิชาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะเข้าใจอย่างนี้นะ แต่ถ้าประโยคหรือตัวอย่างเปลี่ยนเช่นได้มองเห็นดอกไม้ปักอยู่ที่แจกันตรงนี้ก่อน นะเข้าใจว่านี่คือดอกไม้ นะและเข้าใจว่าจะถามว่านี่ดอกอะไรไปซื้อมาจากไหนอะไรเงี้ยก็ต้องตรงนี้ต่ออย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตัวอย่างมันมีมากมายขึ้นกับว่านักเรียนจะเชื่อมโยงเรื่องไหนนะยกตัวอย่างอะไรนักเรียนไปดูเฉพาะจุดไม่ได้หรอกมันต้องดูหลายจุดพร้อมๆกันนะอ่ะในปัจจุบันเราเชื่อว่าสมองทำหน้าที่เป็นล้านอย่างนะมากกว่าล้านอย่างในเวลาเดียวกันในหนึ่งวินาทีเนี่ยสมองทำหน้าที่เป็นล้านอย่าง นะ จนบางครั้งเรางงกับสมองตัวเองไงว่าเอ๊ะทำไมมันทำหน้าที่เยอะขนาดนั้นแล้วมันไม่งงหรือไงอะไรเงี้ยนะ อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วได้เคยมีเคสเหมือนกันนะที่คนไข้นะสองคนนะ คนไข้สองคนเนี่ยขับรถยนต์นะแล้วก็ไปชนราวสะพานตอนกลางคืนเนี่ยนะอันนี้เป็นเคสจริงเลยนะ คนไข้คนที่หนึ่งนะคนไข้คนที่หนึ่งเนี่ย สลบไป นะสลบไปแล้วก็เลือดเต็มไปหมด นะ ในขณะที่คนไข้คนที่สองเนี่ยบาดแผลตรงศีรษะน้อยมากแล้วก็ยังไม่สลบยังให้การได้แต่อาจจะวกวนเล็กน้อยอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นระหว่างที่รถพยาบาลเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาลนะคนไข้ที่ ยังมีสติอยู่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคนไข้ที่ยังมีสติเสียชีวิตนะ แต่ปรากฏว่าคนไข้ที่สลบไปแล้วมีแผลเต็มศีรษะเต็มใบหน้าเนี่ยนะปรากฏว่ารอด อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แสดงให้เห็นว่าอันนี้เคสจริงเลยนะ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าการบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ย นะเราดูจากการที่ว่าเลือดออกไหมน่ากลัวไหมเนี่ยไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจ หลายครั้งเราพบว่าการบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ยไม่มีแผลทางด้านนอกเลยนะไม่มีแผลทางด้านนอกเลยนะแต่ว่าด้านในเนี่ยมีการบอบช้ำหรืออาจจะมีเลือดค่อยๆซึมออกมาอะไรงี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องต้องลองไปสแกนดูนะต้องพบแพทย์และสแกนดูและดูอาการภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง นะอย่างนี้เป็นต้นว่าคนไข้มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงไหมส่วนมากถ้าอ่อนแรงจะอ่อนแรงซีกเดียวส่วนมากนะหรือไม่ก็มีอาการชาไหมพูดอ้อแอไหมพูดไม่รู้เรื่องไหมมีอาการซึมลงไหมอย่างเงี้ยนะหรือกระวนกระวายมากขึ้นกว่าปกติไหมอาเจียนพุ่งแรงไหมความดันเลือดเปลี่ยนไหมหายใจอ่อนลงไหมอย่างนี้เป็นต้นอาการอาจจะมีหลายอย่างเพราะมันขึ้นกับว่าโดนสมองโซนไหนตาพร่าไหมอย่างนี้เป็นต้นพูดไม่ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างนี้นะพูดชัดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าวจบเรื่องของ cerebrum นะพูดตั้งนานสรุปน่าได้ฟังนิดหนึ่งได้เลยพลิกไปที่ผังนี่ เราเรียนไปตั้งนานแล้วใช่ไหมอ้าวสรุปแล้วไปถึงไหนเนี่ยของผังนะสรุปแล้วเนี่ยนะไปแค่ cerebrum เองนะไปแค่ cerebrum เองอ้าวต่ออีกสักนิดหนึ่งนะก่อนไปพัก อ้าวสมองส่วนที่สอง ทีนี้ทุกครั้งที่จะขึ้นหัวข้อใหม่ช่วยทวนนิดหนึ่งอ่ะฟังนะ สมองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทส่วนกลางสมองมีสามส่วนเรามาถึงส่วนหน้าคือ prosencephalon หรือ forebrain นะส่วนหน้าได้แก่ cerebrum หนึ่งแล้วนะอ้าวต่อไป หนึ่งจุดสอง สมองส่วนที่เรียกว่า olfactory bulb ถ้าใครกลัวงงในเรื่องพลิกไปที่ผังจะไม่งง นะ ตอนนี้เราพลิกไปพลิกมาเพราะเรายังจำไม่ได้ไงแต่ในความเป็นจริงนักเรียนควรจะจำผังนั้นได้นะและจะไม่งง นะไม่งั้นกลายไปว่าพอมาเรียนปั๊บสมุดเปลี่ยนเล่มไปหรือสมุดหายก็เรียบร้อยหมด นะ olfactory bulb olfaction แปลว่าการดมกลิ่น bulb แปลว่าเป็นกระเปาะ นะ bulb แปลว่าเป็นกระเปาะนะ olfactory bulb เนี่ยมันมีลักษณะเป็นก้านเล็กๆแต่เขาไม่เรียกก้านสมองนะมีลักษณะเป็นก้านเล็กๆ ถ้าไม่ผ่า cerebrum cerebrum จะบังมิดเลย นะแต่ถ้าผ่า cerebrum นั่นจะเห็นว่า olfactory bulb จะอยู่ประมาณตรงนี้ล่างๆของ cerebrum มีลักษณะเป็นก้านเล็กๆในคนมีขนาดเล็กแต่ในสัตว์ชั้นต่ำจะมีขนาดใหญ่กว่าเรา เพราะสัตว์มันเน้นการดมกลิ่นไง นะ เราเน้นเน้นการมองมากกว่า ถ้าดูตำแหน่งของหลังโพรงจมูก ธรรมชาติออกแบบให้อยู่ใกล้หลังโพรงจมูก เวลาสูดกลิ่นเข้าไปกลิ่นกระทบแถวๆนี้พอดีด้วยเนี่ยตรงนี้มันจะมีเยื่อรับกลิ่น แต่ถ้าใครที่น้ำมูกมากเช่นเป็นหวัด นะน้ำมูกไปเคลือบเยื่อรับกลิ่นนั่นก็ไม่ค่อยได้กลิ่น แต่ถ้าวันนั้นไม่ได้เป็นหวัดนะ ตรงนี้จะเปลี่ยนกลิ่นเป็นกระแสประสาทแล้วมีเส้นประสาทสั้นๆไปรายงาน olfactory bulb เข้าใจไหม แต่พอไปรายงาน olfactory bulb olfactory bulb ยังไม่แปลผล olfactory bulb จะส่งกระแสประสาทไปตามก้านเนี่ยไปไหนรู้ไหมไปภาพนี้อ่านอะไรรัดมาภาพนี้นะสรุปกลิ่นกระทบเยื่อรับกลิ่นถ้าไม่มีน้ำมูกมาเบียดบังนะมาบดบังนะเกิดกระแสประสาทไปตามเส้นประสาทที่เป็นฝอยเล็กๆไปที่ olfactory bulb แต่ไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่น ส่งกระแสประสาทไปตามก้านของ olfactory bulb ไป นี่ smell area สรุปแล้วศูนย์แปลกลิ่นจริงๆคือ smell area olfactory bulb ไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่นนะนักเรียนเน้นไว้เลยอ่ะตีปักปีกาไว้นะหรือว่าตีกรอบไว้ olfactory bulb ไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่นนะแต่เป็นทางผ่านของกระแสประสาท ที่จะไปแปลกลิ่นที่ smell area olfactory bulb ไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่นนะ แต่เป็นทางผ่านของกระแสประสาทไม่ใช่ทางผ่านของกลิ่นด้วยนะเป็นทางผ่านของกระแสประสาท เพื่อจะไปแปลกลิ่นที่ smell area อ่าจบหน้าที่ของ olfactory bulb จบแล้ว เห็นไหม cerebrum พูดตรงนานนานเห็นไหม olfactory bulb จบ นะ อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องห่วงว่า ทุกส่วนจะนานเหมือน cerebrum หมดนะอ่าบางส่วนก็เอาเฉพาะที่จำเป็น olfactory bulb สรุปแล้วไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่นนะ อ่านั่นจริงๆแล้วเรามี olfactory bulb สองข้าง อย่างนี้นะคล้ายๆไม้ตีกลองหรือคล้ายก้านไม้ขีดสองอันซ้ายขวา เข้าใจนะแต่ภาพนี้ทำไมวาดอันเดียวรู้ไหม อ่าจินตนาการหน่อยอยากดูจินตนาการนักเรียนว่าทำไมภาพนี้นักเรียนเห็นอันเดียวจริงๆมันมีสอง olfactory bulb คู่กันซ้ายขวา นักเรียนอย่าลืมว่าภาพนี้นักเรียนตัดตรงกลางสมอง แล้วเอาสมองซีกซ้ายปัดออกไปนอกกระดานเข้าใจไหมสมองซีกซ้ายปัดออกไปนอกกระดานนี่คือตรงกลางของสมองซีกขวานักเรียนจะเห็น olfactory bulb แค่ก้านเดียว นะแต่ไม่เรียกก้านสมองนะอ้าวจบ olfactory bulb สรุปแล้ว olfactory bulb เนี่ยไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่นนะแต่มันทำหน้าที่ นะแต่มันทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นนะแต่มันไม่ใช่ศูนย์แปลกลิ่นซะเอง อ่ะภาพต่อไปนี้ ภาพที่ได้เห็นสมองเนี่ยนะภายนอกเนี่ยได้จะเห็นสมองแค่บางส่วนเช่นได้จะเห็นแค่ cerebrum นะได้จะเห็นแค่ cerebellum อาจจะเห็นสมองส่วนนี้คือสมองส่วน pons ก้อนๆนี่นะแล้วก็สมองส่วนแถวนี้เขาเรียกว่า medulla oblongata เพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องพลิกมุมมองนะไปดูสมองส่วนอื่นนะเพราะไอ้ cerebrum เนี่ยคือตัวดีเลยที่ชอบไปคลุมสมองส่วนอื่นแล้วบดบังนะอ่ะภาพนี้แสดง lobe ของ cerebrum frontal lobe parietal lobe occipital lobe temporal lobe ไม่เห็น insular lobe นะภาพนี้เป็นภาพที่ผ่า cerebrum เห็นพูของมันแทรกเข้าไปข้างในเหมือนกันระบายเป็นสีๆเนี่ยนะ อ่าทีนี้ลองหมุนสมองดูเราจะได้ดูภาพอะไรที่มันต่างจากบนกระดานบ้างอ่านี่คือภาพด้านบนของสมองนะอ่าร่องตรงนี้นะเป็นร่องที่แยกระหว่างสมองซีกซ้ายกับซีกขวานะจริงๆจะมี dura mater แทรกเข้าไป นะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวหรือรูปเคียว อ่าทีนี้หมุนสมองนะอันนี้ผิวด้านข้างทีนี้ต่อไปเป็นด้านล่างของสมอง อ้าวอยากให้ได้ดูภาพนี้ ด้านล่างของสมองนักเรียนจะเห็นก้านตรงนี้เห็นก้านตรงนี้ไหมเนี่ย olfactory bulb เห็นนะถ้าไม่หมุนดูก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ เห็นนะ มันก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะแต่มันเยื้องจากกลางไปหน่อยๆนะตรงนี้ olfactory bulb ส่วนไอเนี่ยที่ตัดเป็นรูปตัว X เนี่ยเส้นประสาทตา นะ ไอ้ที่นักเรียนเห็นนูนๆนิดหนึ่งตรงนี้ต่อมใต้สมอง นะนี่ด้านล่างสมองนะไอ้ก้อนๆตรงนี้สมองส่วน pons ไอ้ตรงนี้ medulla oblongata ไอ้เนี่ย cerebellum ซ้ายขวา นะซีกนี้คือ cerebellum แค่ซีกซ้ายไอ้นี่ cerebellum ซีกขวานะส่วนนี้คือ cerebrum ซีกซ้ายนี่ cerebrum ซีกขวานะอ้าวสรุปตอนนี้เราเห็นก้านที่เรียกว่า olfactory bulb แต่ไม่ใช่ก้านสมอง นะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงคุณแนะนำว่านักเรียนควรจะกลับไปดู YouTube บ้างนะถึงจะจบคอร์สแล้วเนี่ยนะอ่ะก็ลองไปดูนะอ่ะเห็นไหมตรงนี้ olfactory bulb เริ่มถูกบังแล้วอะไรบังรู้ไหม frontal lobe ของ ไอ cerebrum เนี่ยตัวบังนะเห็นไหมถูกบังไปเรียบร้อย นะเราจะได้มีมุมมองหลายมุมมอง อ่ะจบนะ ต่อไปสมองส่วนที่ หนึ่งจุดสาม ยังอยู่ในส่วนหน้าอยู่สมองส่วนที่เรียกว่าทาลามัส นะสมองส่วนที่เรียกว่าทาลามัส ยังอยู่ในส่วนหน้าอยู่นะสมองส่วนที่เรียกทาลามัส แม้ทาลามัสจะเป็นสมองส่วนหน้าแต่อยู่ค่อนข้างกลาง แต่เขาก็เรียกสมองส่วนหน้านะอ่าเขาก็เรียกสมองส่วนหน้า แม้ทาลามัสจะเป็นสมองส่วนหน้าแต่ก็อยู่ได้ค่อนข้างกลางเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่า cerebrum cerebrum ก็จะบังอีก นะอ่ะแต่ได้ดูนิดเอง ถ้าผ่า cerebrum ออกมาจะเห็นโพรงโพรงสมองซีกซ้ายโพรงสมองซีกขวาแต่ในความจริงภาพนี้ควรจะเห็นซีกขวาอย่างเดียวนึกออกไหมเพราะซีกซ้ายถูกดึงออกไปนอกกระดานแล้ว นะต่อไปโพรงที่สามเขาเรียก third ventricle อันนี้ third ventricle อันนี้ fourth ventricle ventricle มีสี่โพรงนะแต่ในภาพอาจจะเห็นแค่สามโพรงเพราะโพรงซ้ายถูกดึงไปพร้อมกับเนื้อสมองซีกซีกซ้ายไปแล้วอย่างนี้นะอ่ะทีนี้เราดูนิดเอง ตำแหน่งของทาลามัสเนี่ยมันจะอยู่รอบๆโพรงที่สาม คือมันทำหน้าที่เป็นผนังบุโพรงที่สามเป็นผนังรอบโพรงที่สาม นะ อ่ะตรงนี้คือตำแหน่งของทาลามัส ทีนี้พอทาลามัสแม้ว่าเราจะเรียกว่าสมองส่วนหน้าแต่มันอยู่ตรงกลาง นะ ทาลามัสอยู่ประมาณกลางๆเนี่ยได้ฟังนิดหนึ่งมันจะมีหน้าที่อะไรนะ ได้จินตนาการได้ไหมว่าเซลล์ประสาทชอบอยู่ตรงรอบๆผิวสมองนะแล้วเดี๋ยวก็จะส่งแอกซอนมาได้เคยวาดอยู่ภาพหนึ่งมันจะมีแอกซอนรวบเข้าไปตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาแอกซอนจะรวบเข้ามาปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นชุมทางของแอกซอน นะดูดูก่อนแอกซอนที่จากผิวสมองรอบๆเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาอย่างเงี้ยกำลังจะเข้ามาอย่างเงี้ยกำลังจะเข้าอย่างเงี้ยมันจะผ่านตรงนี้ หรือในทางกลับกันแอกซอนจากด้านล่างอย่างเงี้ยเวลามันจะขึ้นไปกระจายขึ้นไปข้างบนเนี่ย ถ้ามาตาม sensory neuron คือจะขึ้นไปถ้ามาจากมอเตอร์ก็จะกำลังจะลงไป มันมักจะผ่านทาลามัสสรุปทาลามัสทำหน้าที่ข้อที่หนึ่งเป็นชุมทางของแอกซอนมหาศาล อ้าวสรุปนะตอนนี้เราเรียนสมองไปแล้วนะสมองเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทส่วนกลางนะ สมองมีส่วนหน้ากลางท้ายตอนนี้เราเรียนส่วนหน้าไปได้สามส่วนคือ cerebrum นะซึ่งพัฒนามากในสัตว์ชั้นสูง olfactory bulb พัฒนาน้อยในสัตว์ชั้นสูงอ่าแล้วก็สมองส่วนทาลามัสนะซึ่งเป็นชุมทางของแอกซอนส่วนใหญ่อ้าวนี่คือเรื่องสมองเฉพาะส่วนที่เราเรียนไปอ่าจริงๆสมองส่วนหน้ายังเหลืออยู่นะอ้าวเดี๋ยวมาเรียนต่อ นะ